สวัสดีผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในรายการโบ๊ทเซเว่นกันเช่นเคย แล้วก็อยู่กับผมในเกมตะลุยบ้านผีสิง part ที่ 2 กันแล้วนะครับผม ก็ ช่วงนี้ก็ไม่ว่างสักเท่าไหร่ก็มา พยายามเล่นเท่าที่จะเล่นได้นะครับ ก็ part ที่แล้วเราก็ไม่ผ่านไปไม่ได้นะครับ ก็มาดูกัน part ที่ 2 เราจะผ่านไปได้หรือไม่ นะครับ โอเค เราก็จะเล่นไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะผ่านนั่นแหละ โอ้แม่สาวน้อย เจอกันอีกแล้วจ้ะ หน้าอกเล็กเหลือเกิน ถุย ไม่ใช่เวลาไหมล่ะเนี่ย โอเคครับ มาก็ เลื่อนสิครับ เลื่อน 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 โอเค ประมาณนี้ก็พอละ โอเค แล้วก็ ไปลุยกันเลยครับผม โอ้โห ดนตรีมันเลงมาเลย มันเลงเลือดป่ะเนี่ย อ้าว เมื่อกี้ผมกดตัวอะไรอะ แหลกเลย ขณะนี้ก็เวลา 19:33 น.แล้วครับ อ๋อ กดเข้าซองจดหมายไม่เข้าครับ ตอนนี้ผมยังไม่เข้า ก็ถ้ามันแหลกยังไงก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ ก็เครื่องผมมันกากนะครับผม เนี่ย เครื่องเนี่ย โอเค แล้วก็มาเจอซองจดหมายก็อะไร เราไม่มีเวลาอ่านครับตอนนี้ เอาไว้เวลาว่างๆก่อน ก็เท่าที่ผมจำทางได้นะครับ ใน part ที่แล้ว ทางมันก็น่าจะเป็นอะไรอย่างนี้ โอ้โห ทางหา เจอแล้วกระดาษ โอเคก็ ตอนนี้เราไม่มีเวลาจะมาอ่านนะครับ แต่อ่านสักนิดก็คงไม่เป็นไร I like to อะไรนะ คอม ไออะไรก็ไม่รู้ อะไร the name of อะไรของมันไม่รู้นะครับ ถ้าอ่านผิดนี้ต้องขอประทานโทษด้วย ผมก็พยายามอ่านเท่าที่ผมจะอ่าน ได้นะครับ เราไปดูอีกแผ่นกัน What a N I C E night อะ What a night and อะไรมัน อันนี้ผมพูดจริงๆนะครับ ผมอ่านไม่เป็น ก็ผมก็พยายามเท่าที่ผมพยายาม ที่จะอ่านได้แล้วนะครับ แน่ อยู่ไหนอย่ามานะ อย่ามานะ แต่ขี้แตกแม่งเลยนะ อย่าคิดว่า ผมกลัวนะ อุ้ยเย็ดเข้ตกใจเสียงคอม ฮัลโหลบ้านแกดิ เอาเฮ้ยเย็ดเข้ เป็นไรเนี่ย ก็เหมือนคลิปที่แล้วนี่หว่า เราก็เข้ามาได้เนาะ นี่ไง นี่ไง นี่คือสิ่งที่เราน่าจับจ้อง นี่มันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เที่ยงคืนแล้วสยองเหลือเกิน สยองเหลือเกิน สยองเหลือเกิน ถุย โอเคแล้วเข้ามา อ้าว คุณหมีหาย เอ้ยไม่ใช่สิ คุณกระต่ายหาย กดสิครับ คุณกระต่ายหายไปไหนอะ คุณกระต่ายครับ คุณกระต่าย คุณกระต่ายหายครับผม ผมเชื่อเลยเนี่ย เอาเฮ้ย แอบได้ด้วย ตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้ว เอา ตอนนี้ก็ตีหนึ่งแล้วนะครับผม ดูกล้องวงจรกันดีกว่า อ้าว หยุดเค เปิดไฟแดงแม่งเลย มาอยู่จ่อๆกล้องเลยครับผม คิดว่ากลัวไหม กลัวครับ โอเค มันไม่อยู่แล้วเราก็ไปกันเลย ก็อาจจะมีแหลกๆกระตุกกระตุกแหลกๆตุกๆนิดๆนะครับ ต้องขอประทานโทษด้วย ก็เช่นเคยครับ เครื่องผมมันกาก ก็น่าจะรู้กันอยู่ดี แหลกขนาดนี้เครื่องใครไม่กากกบาละ เอาชนฝาผนัง เอายึดเคเลยตีสอง ต้องรีบไปละ จะเดินก็เดินไปนะ โอ้ย ชนประตูอีก แป๊บนึงครับ โค้งไม่ ได้สักที รำคาญ อาจจะไม่ผิดทางที่เรารู้สึกว่าเราจะมีทางนี้ด้วย จริงๆด้วย ผมมีความจำดีจริงๆ โอเค เราก็จะเดินไปเรื่อยๆครับผม ก็ไม่มีอะไรมาก จะเดินมาถึงห้องนี้ แล้วก็เปิดจ้าเอ๋หุ้ยตุ๊กตา ยึดเค ที่มีที่แบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย เก็บได้ไหม ยึดเค ไม่นะ อุตส่าห์เจอตุ๊กตาแล้ว <laughs> แพ้ โอ้โห เสียเวลาชิบหายเลย ก็คลิปนี้เราก็ ใน part นี้ กดไปมั่วไหนเนี่ย เราก็ได้กระดาษมาแล้ว2แผ่นครับผม และเราก็เกือบได้น้องตุ๊กตามา1ตัว โอ้โห เสียดายจริงๆครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ ถ้าใครชอบมากๆก็อย่าลืมกด แชร์กันด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าใครอยากได้ลิงก์ไปเอาที่ part อยู่ part แรกนะครับผมจะทิ้งไว้ที่ part แรกนะครับ ก็ ลิงก์นี้ก็หาได้ตามไม่ใช่สิ เกมนี้ก็หาโหลดได้ตาม Play Store ทั่วๆไปนะครับ ก็เขียนไป ไม่ใช่สิตะลุยบ้านผีสิงเมื่อกี้จะพูด MCP Master วันนี้ได้มาคาดมาซะเต็มที่เลย โอเคครับสำหรับ part นี้ผมก็ต้องขอลาตัวไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
Yeah.